บางท่านอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วเมล็ดพันธุ์งอกไม่พร้อมกัน หรืออาจจะมีอัตราการงอกต่ำหรืองอกช้า ซึ่งมันจะทำให้เราเสียเงินในการซื้อเมล็ดพันธุ์ผักโดยเปล่าประโยชน์ เราจึงนำเอาวิธีการเพาะแบบควบแน่นเนี่ยเข้ามาใช้ในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ จะทำให้เมล็ดพันธุ์ผักของเรามีอัตราการงอกที่ดี วิธีการทำนะครับ ให้เรานำดินใส่ในภาชนะที่จะเพาะให้ต่ำกว่าขอบกระถางนิดนึงประมาณหนึ่งเซนหรือหนึ่งนิ้วก็ได้ หลังจากที่เรานำดินใส่ภาชนะในการเพาะแล้วนะครับ ให้เราทำการรดน้ำก่อน ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการโรยเมล็ดพันธุ์ผักควรที่จะโรยบางๆพออย่าให้เบียดกันจนเกินไป ต่อไปเราจะนำถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้มาครอบ ให้เอาปากถุงลงด้านล่าง จะเป็นถุงร้อนถุงแกง หรือจะเป็นถุงหิ้วก็ได้นะครับ ขอให้มีขนาดที่สามารถครอบกระถางหรือภาชนะในการเพาะของเราได้ ขั้นตอนในการดูแลรักษาเราก็เก็บไปวางไว้ในที่ร่ม อย่าให้โดนแสงแดด และไม่จำเป็นต้องเปิดให้อากาศเข้า จะไม่มีการรดน้ำอีกนะครับ จนกว่าเมล็ดของแมงลักจะงอก ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่ วัน หลังจากที่เราเพาะเมล็ดแมงลักแบบควบแน่น สี่ วัน จะมีลักษณะความสูงขนาดของใบที่มีความสม่ำเสมอนะครับ ใกล้เคียงกันทุกต้น ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นบริเวณรากเขาเนี่ยสามารถที่จะลงดินได้ดีแล้ว เราก็สามารถที่จะเปิดถุงออก แล้วก็ให้น้ำโดยปกติได้เลย หลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องคุมอีกนะครับสำหรับประโยชน์ของการเพาะแบบควบแน่น สิ่งแรกเลยก็คือลดการสูญเสียเนื่องมาจากว่าเมล็ดไม่งอก แล้วก็ลดอัตราการสูญเสียเนื่องมาจากว่าการงอกของเมล็ดไม่พร้อมกัน บางครั้งเวลาเราเพาะเมล็ดพันธุ์ผักจะมีพวกมดแมลงต่างๆ เข้ามาขนเมล็ดหรือทำลายในช่วงที่เป็นเมล็ดอยู่ เราสามารถที่จะใช้ป้องกันแมลงหรือมดพวกนี้ได้ ใช้กับการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักได้ทุกชนิด เทคนิคการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักแบบควบแน่นเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักแบบควบแน่นนะครับเมล็ดพันธุ์ผักบางชนิดนะครับจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับบางท่านอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วเมล็ดพันธุ์งอกไม่พร้อมกัน หรืออาจจะมีอัตราการงอกต่ำหรืองอกช้า ถ้าเกิดเราเพาะแบบปกติธรรมดาทั่วไป อาจจะมีอัตราการงอกที่ต่ำหรือไม่งอกเลย ซึ่งมันจะทำให้เราเสียโอกาสและก็เสียเงินในการซื้อเมล็ดพันธุ์ผักโดยเปล่าประโยชน์ เราจึงนำเอาวิธีการเพาะแบบควบแน่นเนี่ยเข้ามาใช้ในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับจะทำให้เมล็ดพันธุ์ผักของเรามีอัตราการงอกที่ดี เนื่องมาจากว่าการเพาะแบบควบแน่นเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ยจะได้รับความชื้นตลอดเวลานะครับก็คือเมล็ดเขาจะไม่แห้งหรือไม่เหี่ยวนะครับแล้วก็มีอัตราการงอกที่พร้อมกันสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับหนึ่งก็คือภาชนะที่เราจะใช้เพาะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้เป็นกระถางก็ได้ ถาดเพาะก็ได้ หรือจะเป็นถุงเพาะก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ส่วนต่อมาก็จะเป็นดินปลูกสามารถใช้ได้ทุกชนิดนะครับ หน้าดินทั่วไป ดินนาทั่วไป หรือจะเป็นดินถุงเราก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ต่อจากนั้นเราก็จะมีถุงพลาสติกนะครับ จะต้องมีขนาดใหญ่กว่าภาชนะที่เราเพาะ และสุดท้ายก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ผัก ซึ่งวันนี้เราจะทำการเพาะแมงลักนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ให้เรานำดินใส่ในภาชนะที่จะเพาะ วันนี้เราใช้เป็นกระถางเบอร์แปด ซึ่งดินที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็นดินหมักใบไม้นะครับ จะมีความร่วนซุยแล้วก็สามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดี เราไม่จำเป็นจะต้องใส่เต็ม เราจะเหลือให้ต่ำกว่าขอบกระถางนิดนึงประมาณหนึ่งเซนหรือหนึ่งนิ้วก็ได้ เพื่อที่จะสามารถที่จะรดน้ำได้ง่ายหลังจากที่เรานำดินใส่ภาชนะในการเพาะแล้วนะครับ ให้เราทำการรดน้ำก่อน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เมล็ดไหลไปรวมกันที่จุดเดียว เราจะรดให้ชุ่มเลยนะครับ หลังจากที่รดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำการโรยเมล็ดพันธุ์ผักกระถางเบอร์แปดนะครับเราจะทำการเพาะเมล็ดแมงลักเนี่ยประมาณหนึ่งกรัมนี่นะครับลักษณะของเมล็ดแมงลักถ้ายังไม่โดนน้ำเนี่ยก็คือเราเห็นเป็นเมล็ดปกติแต่ถ้าโดนน้ำแล้วเขาจะพองตัวขึ้นมาในขั้นตอนการโรยเมล็ดควรที่จะโรยบางๆพอนะครับอย่าให้เบียดกันจนเกินไปถ้าเกิดแน่นจนเกินไปนะครับจะทำให้เขาต้นสูงและก็ต้นไม่สมบูรณ์เขาจะล้มง่ายคุณสมบัติของเขาก็คือหลังจากที่เขาโดนน้ำแล้วเขาจะมีสารเคลือบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตัวนี้จะทำให้เมล็ดของแมงลักเนี่ยงอกยากนะครับเราก็เลยต้องใช้วิธีการควบแน่นหลังจากที่เราโรยเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะนำถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้มาครอบซึ่งเราจะไม่รดน้ำอีกนะครับเราจะรดเฉพาะก่อนที่เราจะโรยเมล็ดเท่านั้นสำหรับวิธีการครอบนะครับเราครอบให้สนิทเลยให้เอาปากถุงลงด้านล่างเราสามารถใช้เป็นถุงใสได้จะเป็นถุงร้อนถุงแกงหรือจะเป็นถุงหิ้วก็ได้นะครับขอให้มีขนาดที่สามารถครอบกระถางหรือภาชนะในการเพาะของเราได้ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นถุงหิ้วนะครับขนาดเก้าคูณสิบแปดสาเหตุที่เราใช้เป็นถุงใสนะครับเมื่อเมล็ดงอกแล้วนะครับเราจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนหลังจากที่เราครอบถุงเสร็จแล้วก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำนะครับ ขั้นตอนในการดูแลรักษาเราก็เก็บไปวางไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแสงแดดและไม่จำเป็นต้องเปิดให้อากาศเข้าเราจะไม่มีการรดน้ำอีกนะครับจนกว่าเมล็ดของแมงลักจะงอกซึ่งจะใช้เวลาประมาณสี่วันถ้าเกิดเราเปิดดูแล้วรากเขาสามารถที่จะลงดินได้ดีเราก็สามารถรดน้ำได้เลยแล้วไม่จำเป็นจะต้องนำถุงมาครอบอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างของการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักแบบควบแน่นมาให้ดูซึ่งเป็นผักกวางตุ้งนะครับใช้เวลาเพาะสองคืนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับลักษณะการงอกของเมล็ดพันธุ์ผักที่เราเพาะแบบควบแน่นให้เราสังเกตให้ดีเมล็ดพันธุ์ผักจะวางอยู่ด้านบนหรือบนหน้าดินให้เราสังเกตส่วนที่เป็นสีขาวตัวนี้ก็คือรากของผักนะครับรากของเมล็ดพันธุ์ทุกชนิดจะเป็นอย่างนี้ก็คือเขาจะอยู่ด้านบนของหน้าดินก่อนแล้วค่อยแทงรากลงไปแล้วก็ลักษณะของลำต้นจะมีความสูงอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับอัตราการงอกของเมล็ดนะครับก็ถือว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเกิดเราเห็นว่างอกในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเราจะรออีกประมาณสองวันให้รากเขาแทงลงดินให้ดีก่อนแล้วเราค่อยเปิดรดน้ำหลังจากนั้นก็จะใช้เวลาอีก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับเราสามารถที่จะย้ายไปลงในถาดเพาะหรือถาดหลุมก็ได้แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะย้ายไปปลูกเลยนะครับจะต้องรอเวลาประมาณสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราเพาะเมล็ดแมงลักแบบควบแน่นสี่วันเราก็จะเห็นต้นแมงลักเนี่ยเริ่มงอกขึ้นมาก็คือจะมีลักษณะความสูงขนาดของใบที่มีความสม่ำเสมอนะครับใกล้เคียงกันทุกต้นตัวนี้นะครับสีขาวนะครับก็คือรากของแมงลักถ้าเกิดเราสังเกตเห็นบริเวณรากเขาเนี่ยสามารถที่จะลงดินได้ดีแล้วเราก็สามารถที่จะเปิดถุงออกแล้วก็ให้น้ำโดยปกติได้เลยหลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องคลุมอีกนะครับถ้าเกิดเป็นผักจำพวกที่เราต้องใส่ถาดเพาะเราก็ใช้เวลาอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็สามารถที่จะย้ายไปใส่ถาดเพาะได้แต่ถ้าเป็นพวกแมงลักพวกนี้นะครับเราก็รอขนาดของลำต้นให้มีความเหมาะสมให้มีความแข็งแรงแล้วก็ย้ายปลูกได้เลยประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เราไม่ควรที่จะปล่อยไว้นานจนเกินไปนะครับให้เรารีบย้ายไปลงถาดเพาะหรือถาดหลุมหรือย้ายปลูกนะครับเพราะว่าอยู่ในกระถางเนี่ยเขาจะเบียดกันแล้วทำให้ลำต้นเขาเนี่ยล้มง่ายแล้วก็ระบบรากเนี่ยอาจจะเสียหายได้จากการเบียดกันมากเกินไปสำหรับประโยชน์ของการเพาะแบบควบแน่นนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเพิ่มอัตราการงอกของเมล็ดนะครับลดการสูญเสียเนื่องมาจากว่าเมล็ดไม่งอกแล้วก็ลดอัตราการสูญเสียเนื่องมาจากว่าการงอกของเมล็ดไม่พร้อมกันจะทำให้มันมีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับการทำวิธีนี้เนี่ยเมล็ดเขาจะงอกพร้อมกันแล้วก็ต้นเนี่ยจะสูงสม่ำเสมอนะครับ และยังช่วยให้อัตราการงอกของเมล็ดมีอัตราการงอกที่สูงขึ้น ช่วยให้เราดูแลได้ง่ายนะครับ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราเพาะเมล็ดพันธุ์ผักจะมีพวกมด พวกแมลงต่างๆ เข้ามาขนเมล็ดหรือทำลายในช่วงที่เป็นเมล็ดอยู่ เราสามารถที่จะใช้ป้องกันแมลงหรือมดพวกนี้ได้สำหรับวิธีการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักวิธีนี้ เราสามารถที่จะใช้กับการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักกาดผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีกะหล่ำดอก เราสามารถเพาะได้หมดนะครับ รวมไปถึงตระกูลของสลัด ซึ่งมีเมล็ดราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ รวมไปถึงผักเคลหรือคะน้าเคลนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสำหรับท่านที่ประสบปัญหาในเรื่องของการเพาะเมล็ดแล้ว อัตราการงอกต่ำลำต้นไม่สม่ำเสมอท่านก็สามารถที่จะนำเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับการเพาะให้มีอัตราการงอกที่สูง เทคนิคการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักแบบควบแน่นเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ